สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูคะวันนี้จะเรียนคำว่าอะไรดีคะ
ตอนนี้มันเป็นช่วงรับประทานอาหารกลางวันนะคะ
กลางวันว่าไง
Lunch Lunch
Lunch
L
L
อะ
ชอบอะค่ะคุณครูอีกครั้งค่ะ again please
L
L
อะ
อ่ะ
อะ
อ่ะให้จานข้าวเหรอคะ
N
N
lunch
lunch
ใช้เสียงเป็น C H ออกเสียง ch
lunch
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 eat lunch
is lunch
have lunch
Have lunch วันนี้ทานอะไรกันคะคุณครูคะ
วันนี้นะคะมีส้มตำทอด
ส้มตำทอดภาษาอังกฤษค่ะ
ส้มตำทอด
ส้มตำทอด
Yeah, right.
โอเค อันนี้ นี่คือ
ปลาหมึกผัดผงกะหรี่
ผัดผัดผัดกะหรี่คุณครูชอบกินกะหรี่นะคะ
กินเคอรี่
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ขาหมูค่ะ ภาษาอังกฤษว่าไงคะคุณครู
เอ่อ leg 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 pig.
Leg คุณครูชอบเตะบอลโอเคนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย